ว้าว ที่หอสมบัติข้างหน้าเนี่ย จะต้องมีของอร่อยอร่อยอยู่แน่ๆเลยอะคลิกฝึก คลิกหอเชียนเฉิง ที่นี่คือหอเชียนเฉิง ลานท้าประลองปฐมฌาน ที่นี่ดูอันดับยังมีรางวัล หิน คลิกท้าประลอง ระวัง รายละเอียด
ลองมาแข่งกันดูนะครับ ไปเลย ขี้เกียจกด นี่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 อุ้ยได้เปรียบว่ะ เฮ้ย แจม เอ๊ะ <laughs> ความรู้สึกมันชนะ มันดีอย่างนี้เอง ดีอย่างนี้นี่เอง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เรื่องราวเรื่องราว โอเค ไป ไปจือหัว อีดอกไม้ เห็นไปจือหัวไหมไม่เห็นอ่ะ เออตายแล้วเออ ไป เห็นไปจือหัวไหม ไม่เห็นเฟยงั้นตายสักแก What the What the อย่ามาขวาง ฉันจะไปหาไปจือหัว ไป บุปผาวิญญาณ ไปเลย นี่แน่ มาเลย เลยลูก นี่โว้เอาเฮ้ยตายแล้วกำตายเร็วอ่ะพี่แต่ตีโคตรดีเลยนะ yes ไปแล้ว อืม ไปเลย ไปฆ่าพวกมันให้หมดเลย มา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 เพื่อเนื้อเรื่อง ถึงเนื้อเรื่องแม่งจะอ่านไม่ค่อยทันสักเท่าไหร่ก็เถอะ ไว้เดี๋ยวจะไปรวมมิกซ์ให้แล้วกันนะ ปีศาจดอกท้อ น่ารักว่ะ ไม่อยากตีเลย แต่เพื่อไปจูวัวนะคะ อีเฮ้อข้าหน้าตาดีที่สุด บุปผาทยันข้าจะเข้าร้ายเจ้าเอง เปลี่ยนตัวแป๊บ ไอ้หยาข้าล้อเล่น เจ้าจะจริงจังไปทำไม กลัวละสิ กลัวละสิ มาเลย กล้าด่าฉันเหรอ นี่แน่ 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 นี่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  เดี๋ยวไป up skill ให้เยอะๆดีกว่า เริ่มสู้ไม่ได้แล้ว ไปเลย นี่ ตายแล้ว สวัสดี ข้าชื่อควาเชียนกู่ เจ้าคือ สัวเฟิง แล้วก็ไปเฉยเลย แค่เนี้ย ผู้สูงส่งล้วนเข้าถึงได้ยากเช่นนี้หรือ โอเค ไป เอาเลย ไม่ได้เล่นเองเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบตีเพื่อเอาเนื้อเรื่องอย่างเดียวเลยค่ะ ตอนนี้ เนื่องจากเซิร์ฟเวอร์มันจะปิดแล้ว มันจะหยุดยุติบริการแล้วอะโคตรโคตรแบบ คือแบบเหลืออีกไม่กี่วันมันก็จะปิดเกมแล้วอะมันจะหมดสัญญาแล้วอะเออ ใช่ มาเลยแก เออ กล้าหือเหรอ นี่มานี่มานี่ แม่จะจัดเต็มให้ดู นี่แน่ยังฟันอยู่อีกมันตายแล้ว โอ้โห ราชาปีศาจหวง มองอะไรไม่เห็นเลย อีนี่มันบังอยู่อ่ะ โอ้อุ้ย ตายหมดเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตอนเราจมมุมแล้วอ่ะ มันยากนะเนี่ย ต้องอัพให้เยอะขึ้นนะคะ นี่ แก้แค้นในลูกฉัน เออ เลเวลเท่าไหร่มานะวันนี้เลเวลแปด เก้า สิบเอ็ด สอง สาม สิบสี่ ห้า โอ้ ยี่สิบสองปลดล็อกเลเวล กิวอยู่ไหนเว้ย นั่นแหละ เป็นเข้าไปอีก ตอนนี้รวยอยู่ ขายพวกไม่จำเป็นแป๊บ ไป เดี๋ยวนะ เอ่อ มันจะมีร่วม รวมไอเทมอะไรน่ะ นี่มันอัพได้ด้วย เดี๋ยวนะ อืม นี่ไง ไปเลย ต่อกัน นี่ ไป ไปเลย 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 ไปกันนักใช่ไหม ได้เลย มา ตัวอะไรอีกอะ บัณฑิตชายปิดหน้า อู้ ใครวะ อู้ ถ้าออกจากการทดสอบ ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า เคยเห็นพวกไม่กลัวตาย แต่ไม่เคยเห็นพวกไม่กลัวตายแบบนี้ อ้าว กรรม แล้วสรุปมึงเคยเห็นแบบไหนฟะ วิธีการเจ้าช่างโหดร้าย โหดร้ายไฟไฟ นี่แน่ มา นี่บัณฑิตเหรอ บัณฑิตที่ไหนเขามาฆ่าคนกันเล่า ไปเลย นี่ตายซะก็
หนึ่ง สอง สามอุ้ยมีศิลาดาวระยิบระยับมากมายที่สามารถฝังประดับได้
มาอีกแล้วฟังก์ชันใหม่
ก่อนที่ฝังประดับ
<laughs>
ศิลาดาวที่แตกต่างกันได้
มาแล้ว
ศิลาดาวที่แตกต่างกันคุณสมบัติที่เพิ่มก็แตกต่างกันนะ คลิกที่นี่
ต่อเลย จ้า ไป มาเลยมาเลยมาเลยไปนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาอีกแล้วไม่แก้แค้นเหรอ <laughs> มาเลยนี่ เลยมาเลยมาแล้ว เด็กเยาว์วัย ข้าจะลงโทษแบบไม่ปราณี สำนักเขียนฉานหลิวไม่มีความเมตตา จริงเหรอ นี่ฉันอัพสุดแล้วนะเนี่ย จัดการมันง่วงนอนมากฆ่ามัน เอ้ย ตัวอะไรเดินมาอีกกันแล้วเนี่ย อย่าขวาง นี่มันเทียน ขอบคุณเจ้าที่ช่วยค่ะ ข้าเห็นเจ้าเป็นคนซื่อสัตย์น่ะ ก็เลยช่วย ตั้งแต่เด็กข้าไม่ค่อยมีมีเพื่อน แต่ช่วงนี้ดูเหมือนจะมีเพื่อนเยอะมาก ตอนนี้ฮวาเชียนกู่เป็นเพื่อนของข้าหมีม่านเทียน ใครกล้าลอบทำร้ายนาง ข้าจะจัดการมันทุกคนนะ เมื่อกี้เห็นมันเขียนไว้ยังไง เออ เห็นมันเขียนไว้ยังงั้นเมื่อกี้ หาไม่ทันเหมือนกัน